มาออกแล้ว ขณะนี้คุณยุทธนาเป็นตัวนำ ยอดเมคาเป็นตัวที่สอง เลิศราชาที่สาม ที่โค้งป้ายเก้าคุณ ยอดเมคาเป็นตัวนำแล้วที่คุณยุทธนาเป็นตัวที่สองเลิศราชาที่สาม ที่ป้ายแปด คุณยุทธนาเป็นตัวนำคู่กับ ยอดเมคาใส่ไปเป็น เลิศราชา ที่โค้งป้ายเจ็ด ยอดเมคาเป็นตัวนำคู่กับ เลิศราชาใส่ไปเป็นคุณยุทธนา ขณะนี้ ที่ป้ายออกจากทางตรง เลิศราชาเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยยอดเมคา และวีรวัฒน์ ที่ป้ายออกจากทางตรง เลิศราชาเป็นตัวนำ ติดตามด้วย วีรวัฒน์ยอดเมคา ถ่ายไปไปตามใจป๋า